สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการโฮฟประกายแสงแห่งความหวังนะครับในบางชีวิตของคนเรานั้นอาจจะมีท้อแท้บ้างมืดมนบ้างสิ้นหวังบ้าง ท่านผู้ชมลองหันกลับมามองรอบตัวเรานะครับ ดูคนที่เขายากลำเค็ญมากกว่าเราท่านอาจจะมีประกายแสงแห่งความหวังลุกโชติช่วงขึ้นมาอีกครั้งก็ได้ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ซอยอุดมสุขหนึ่งร้อยสามนะครับตอนนี้เรามาเยี่ยมครอบครัวของน้องนโมนะครับน้องนโมนี้เป็นโรคที่ผมก็เคยได้ยินชื่อเหมือนกันคือโรคฉี่หอม
ครับ
หรือว่าทางการแพทย์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ
ว่า เอ็ม เอส ยู ดี ครับผม
มันมันเกี่ยวกับอะไรฮะ
เกี่ยวกับการไม่สามารถทานนมแม่ครับเพราะว่าสารโปรตีนจากนมแม่นะครับไปทำลายกดทับประสาทฮะคือน้องไม่มีตัวเขาเรียกสกัดสารโปรตีนตัวนี้ฮะ
นมจากคุณแม่ได้ ครับ
ทำให้ขึ้นไปที่สมองทำลายระบบประสาทสมองฮะทำให้น้องจะมีอาการปวดแล้วก็การชักเกร็งได้ครับ
ชักเกร็งบางทีถึงก็ช็อกด้วยใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นน้องนโมนี่จะทานได้อย่างนี้คือนมจากโรงพยาบาลนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วหมอนัดที่เดือนกี่ครั้งนะครับ
ก็ประมาณสามครั้งขึ้นไปอะครับ
ก็ถือว่าลำบากเมื่อก่อนคุณพ่อคุณแม่ทำงานคู่กันนะครับได้เงินเดือนสองคนแต่เดี๋ยวนี้คุณแม่ไม่ได้ทำงานแล้วต้องมาดูลูกเงินที่ได้มาจากตรงนี้ก็คือคุณพ่อคนเดียว
ครับผม
นะครับนะครับทุกคนก็มีปัญหาด้วยกันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับวันนี้ รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังนะครับจะมอบเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับครอบครัวของน้องนโมนะครับครับความหวังนะครับผมครับ
ในนามของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องนโม และครอบครัวได้ร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับความหวังเปรียบเสมือนลมหายใจของมนุษย์ ให้มีแรงผลักดันให้ดำเนินชีวิตต่อไป สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเป็นส่วนหนึ่งร่วมเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกๆคนให้เดินก้าวไปด้วยความมุ่งหวังที่มุ่งมั่นเพราะเราเชื่อว่าวันพรุ่งนี้ย่อมดีกว่าขอคนไทยทุกคนอย่าทิ้งความหวังไปครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย
ช่วยให้ลูกหลานของเราไม่สูญเสียโอกาสทางการศึกษา
เติมเต็มความฝันของผู้ด้อยโอกาสไม่ให้สูญสลาย
ร่วมปกป้องสิ่งแวดล้อมไม่ให้สูญหาย
ดูแลรักษาศิลปวัฒนธรรมไม่ให้สูญสิ้น
สิ่งดีๆเหล่านี้คือส่วนหนึ่งที่ได้รับจากน้ำใจของคุณทุกๆคน